ท่านทราบไหมคะว่าการรังวัดที่ดินนอกจากจะรังวัดโดยช่างรังวัดของกรมที่ดินแล้ว ช่างรังวัดเอกชนก็สามารถทำการรังวัดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนได้ ช่างรังวัดเอกชนที่จะมาทำการรังวัดที่ดินให้กับประชาชนได้ จะต้องผ่านการทดสอบความรู้ และเข้ารับการฝึกอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ จนได้รับใบอนุญาตให้เป็นช่างรังวัดเอกชน จากคณะกรรมการช่างรังวัดเอกชน และต้องเข้าอยู่ในสังกัดสำนักงานช่างรังวัดเอกชนแห่งใดแห่งหนึ่งเสียก่อน จึงจะสามารถทำการรังวัดที่ดินได้ค่ะ ตามกฎหมาย ช่างรังวัดเอกชนจะทำการรังวัดที่ดินได้ เฉพาะที่ดินที่มีโฉนดที่ดินแล้วเท่านั้น ไม่สามารถทำการรังวัดที่ดินที่มีเอกสารสิทธิประเภทอื่นได้ และทำการรังวัดได้ใน สาม ประเภทเท่านั้นคือ การรังวัดสอบเขตที่ดิน การรังวัดแบ่งแยกที่ดิน และการรังวัดรวมโฉนดที่ดิน ส่วนระยะเวลาการรังวัด ค่าจ้าง เงื่อนไขการจ่ายค่าจ้าง จะเป็นไปตามที่เจ้าของที่ดินได้ตกลง และทำสัญญากันไว้กับสำนักงานช่างรังวัดเอกชน ซึ่งเป็นผู้รับจ้างค่ะ สำหรับขั้นตอนการใช้บริการช่างรังวัดเอกชนนะคะ ลำดับแรกเจ้าของที่ดินหรือผู้รับมอบอำนาจ จะต้องติดต่อสำนักงานช่างรังวัดเอกชน เพื่อตกลงรายละเอียดต่างๆ ในการจ้าง และทำสัญญาจ้างทำการรังวัดที่ดิน และเมื่อเจ้าของที่ดินทำสัญญาจ้างกับสำนักงานช่างรังวัดเอกชนเรียบร้อยแล้ว จะต้องไปยื่นคำขอรังวัดที่ดิน ณ สำนักงานที่ดินที่ที่ดินนั้นตั้งอยู่ โดยแจ้งกับพนักงานเจ้าหน้าที่ที่รับคำขอว่าประสงค์จะให้สำนักงานช่างรังวัดเอกชนรายนี้เป็นผู้ทำการรังวัด จากนั้นสำนักงานช่างรังวัดเอกชน จะนำสัญญารับจ้างทำการรังวัด ไปรับเรื่องและเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องในการรังวัดที่สำนักงานที่ดินเองค่ะ และเมื่อช่างรังวัดเอกชนทำการรังวัดเสร็จแล้ว จะส่งเรื่องรังวัดให้กับสำนักงานที่ดินได้ตรวจสอบความถูกต้อง สำนักงานที่ดินจะมีหนังสือแจ้งให้เจ้าของที่ดินไปรับทราบผลการรังวัด ดำเนินการทางทะเบียนและรับโฉนดที่ดินค่ะ